บัดนี้วันเสาร์ที่14เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้านางสาวทิศกรลศรีสมัยขอถวายเสียงสุดเสียงสวดสัตยายพระสุดพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัตริยะบูชาแดกุบาจารย์ท้งหลายขอจิตของพระเจ้าตรงจ้งมั่นมีสติตระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพระเยญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วเถิด หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจากักรวาเหตุสุอตัตคาฉันตุเทวตาสัทธรมังมุนิราชัสสาจุนันตุสักขโมขาทางสักเคการเมจะรุเปจริขีสาดาเตยันตาลิกีวิมาเนทีเปรัตเถจักคาเมจารุวนาขะหะเนเคหาวัตถุมหิเทเคเตภูมิมาจายันตุเทวาชาระฐารวิสเมยักษ คันทัพพนาคาติดตันธาสันติเกยังมูนิวะระัจะานังสาธาโวมีสุนันตุธรรมีสวาณากายธรรมพระพันตาติดตันตาสันติเกยังมูนิวะระจฉสนางสาธาโวมีสุนันตุ ทัสมาวนาราคาโลอัยยมมะพันตาทัสมาวนากาโลอัยยมมะพันตาทัสมาวนากาโลอัยยมมะพันตาสองบทส่วนและสกขาสัมพุทธเจ้านโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 3บทสวดไจเจรณาคมพุทธังเจรณากระฉามิทำมังเจรณากระฉามิสังฆังเจรณากระฉามิทุติยามปิพุทธังเจรณากระฉามิทุติยามปีทำมังเจรณากระฉามิทุติยามปิสังฆังเจรณากระฉามิตัตยามปิพุทธังเจรณากระฉามิตัตยามปีทำมังเจรณากระฉามิตัตยามปิสังฆังเจรณากระฉามิสี่บทสวดสัจจียะคาถานัตถิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหุนตุสปัฏฐานัตถิเมสานังอัญญธรรมโม เมสานังวรังเอเตนะสุชวเสนะโสทิเมหุนตูสปทานัตทิเมอะและนางอัญยังสังโคเมสนานางวรังเอเตนะสุชวเสนะโสทิเมหุนตูสปทาห้ามหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังภะควาสักเกสูวิหารติกกปิลาวัตภูสมิมหานาวามหาตาภิขุสังเคนะจิตทางปัทะมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัปเทวาอรหันเตหิทัสหิจะ โลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทศนายะพิขุสังคจาัตอาทะโหอตุนางสุทธาวาสา,านิการนางเทวานางเอเตทะโหอาโหอะยังโ吼ภะคะวาสังเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิมหาวเนมหาตาภักพิขุสังเคนะสิทธังธรมมงธรมะมตเตหิพิขุสเตหิสัภัก ัพเพเหวะอรหันเตหิอภิห ah ิโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัสสนายพิคูสังขจะยันยูนะมะยัมปีเยมะพระวาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกามิวะพระวะโตสันติเกปเจเกคาถาภาเสยามาติพระวะโตตาเทวตาเสยทาปีมานะระราวาปุริโสสัมิรจิตตังผา วาพาตังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาราหิตาปะขวะโตปุดะโตปารุหะหังสุอักทโทตาเทวตาปะขวันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาขูเอกเทวตาปะขวะโตสันติเกอ,อิมังทางงคังกภาสิมหาสมโยปวานัชมิงเทวากายา สมาคตาอาคาตาัมห์อิมังธรรมะสมยังภักขิยาเยวะประราชิตาสังขันติอกักโถอปราเทวตาระวบโตสันติเกอิมังทาคังภาสิตัดหลับพิฆวโรสมาทกขังสุงจิตตาอันตะโนอุชุกกะกัมมันสุสาระทีนะเนตตาคิหะเทหะอินทิน,นีรักขันติวินติตาติ อัคโทอัปราเทวตาพระควโตสัน hmm. ต <8 illusion. S 2> ิเกอีมังธาคังอภาสิเฉววาคีลังเฉวิวาบรีคังอินทคีรังโหจะนีชาเตจรันติสุทาวิระมาจักขุมาตาสุนันตาสุสูนาคาติอัคตโทอัปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังทาคังอภาสิเยเกติพุธางสานังคาทาเซนาเตนาคัสทัศมิงอปายะภูมิงอปาหะ มาโหสังเทหังเทวกายังอปูรูเลสันติติอกะโถอควาภิกูอามาตเตหิเยปุเยนะภิกขะเวทสัสสุโลกะธาตุเทวตาสันนิปติตาโหติกถาอกะตังทสัสสายญภิกูสังขจักเยปิเตภิกขเ,เวอเหสงอติตามัทนานัรหันโตสมาสัมพุทธา เทสัมปิดพักวันตานางเอตปรามายวะเทวตาสานิปติตาอวิสูงเสยยะทีปางไมหังอตะเอตระหิเอปิเตพิกเวอภิสันติอนาคาตะมัททานางอริยหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิดพักวันตานางเอตปรามายวะเทวตาสานิปติตาอวิสันติเสยยะทีปางไมหังอตระหิ อาจิกิสามิพิทเวเทวกายานังนามานิกิตยสามิพิทเวพัทเวตานางนามานิเทสะนิเทวกายานังนามติลังสุนาทาสากนังสะนาติกาทาโลอภิส,สามิตีเอวันพันเตติโหเตพิทเวพะควโตวปัญจัตโตสูงพะควาเตตถะโวจั สิโกกะมนุษย์กสมิยัตถาภูมมารทัสสิตาเยสิตาพิระภะราอาิตัตาสมาจิติปุถูสีวะพระรันตินีโลมะหังสาพิสามภูโนโอทาตามรมะสาพุทธาวิปัสสันมณะนาวิลาภิโยปัจ,จัสเตปิยาวานีกปิรว,วัถเวทโธ อมันต,ติยถาสาวสาสเกศาเสนะเตเทวกายาพิจันตาเตวิชาเนนะพิขเวตเตจะอปักปะมะกรงสุวาพุทธะสาสาสานางเตสัมปาตุประหายานางอมะนุสานะทัสนังขปบเกบสตะมัตทักขุงสหัสสะธะสัตริงสักังเอเกสหัสสานางมนานาุสานะมัทสุง อัปเปเกนนัธมักขุงทิสาสัพพานุภาผงตันตาสัพพานภิยายาววิขิวานาจักมาตโตอมันตยิสยิศสัทธาสาวเอศาสนิตเตเทวกายาพิกตันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโอหังกิตตายิสามิคิราหีอนุบุพโสตตาสหัสสาวยาขาปุมาตปิราวัตถวาอิทิมันโตสติมันโตนะวันโตเยสัสโนโมทามนาพิกกามุงภิกขูนางสมิติงวนังชัสหัสสาเหวะ มตยายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวัน like โตยะสัจิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสัมมิติงวะรังสาคาติดาติตะหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัจิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสัมมิติงวะรังกิตเตโอรสสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยะสัจิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสัมมิติงวะรังเมสามิตรา ปัจจสตายะาขานาันาตะวัน,นิโนอิทิมัโตชติมโตวนาวันโตยะสจ,จิโนโมทามานาพิกามุงพิถูนางสังิติมะนังกุมพิโรนาชาคาฮิโกเวลปูรัสสาวิเวสนัง